เป็นอะไร
ลูด
ถูกมะม่วงเรียกเป็น
ลูด
พายุเรียกเป็น
ลูด
โอเคภูเขาเรียกเป็น
ลูด
โอเคส้มเรียกเป็น
ลูด
โอเคมีดเรียกเป็น
เล่ม
ถูกอู้เก่งมากสมุดเรียกเป็น
เล่ม
ถูกเกวียน
เกวียนเหรอ
ใช่
เล่ม
ถูกต่อไปใบไม้เรียกเป็น
ใบ
ถูกถังถังขยะเรียกเป็น
ใบ
ถูกหมวกเรียกเป็น
ใบ
หม้อเรียกเป็น
ใบ
กระเป๋าเรียกเป็นถูกกีตาร์เรียกเป็น
ใบ ใบ
เก้าอี้เรียกเป็น
ใบ
เสื้อเรียกเป็น
ตัว
ถูกอ่ะเก้าอี้เรียกเป็นใบเหรอเมื่อกี้เก้าอี้เรียกเป็น
ใบ
เฮ้ยเก้าอี้เรียกเป็น
ขอน
บอยเก้าอี้เรียกเป็น
เก้าอี้เหรอ
อ่ะเสื้อเรียกเป็น
ตัว
อ่ะเก้าอี้เรียกเป็นถูกว่าวเรียกเป็น
ตัว ตัว
สัตว์เรียกเป็น
ตัว
ชะนีเรียกเป็น
เอ๊ะ ตัว
อ่ะช้างเรียกเป็น
ตัว
แมวเรียกเป็น
ตัว
ถูกค่ะเก่งมา
กี่คะแนนเนี่ย
ก ยี่สิบคะแนนเป๊ะ
เย้
เย้
ทุกคน
ยี่สิบ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราเพราะว่าเราตอบถูกหมดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยถ้าใครกดเยอะ คนนั้นจะได้จะได้เงินรางวัลนะคะ บ๊ายบาย
เย้